อันคิมตอนนี้มีเรื่องอะไรยังต้องเครียดอยู่นะคะเรื่องละครอะคะที่มงคอนโซลทีมองมีเรื่องอะไรต้องเครียดไหมไม่มีอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็จะตื่นเต้นเป็นพักพัค่ะเพราะว่าแบบเวลาไปออกงานอะไรเงี้ยก็จะมีคนถามว่าแบบอุ้ยอีกแบบเดือนหนึ่งเองเลยเดือนนิดๆเลยอย่างเงี้ยตื่นเต้นไหมว่าถามเยอะๆอะเราก็แบบ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะตอนแรกเราตื่นเต้นใช่ตอนแรกเราก็ชิลๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคตอนนี้ตอนนี้ปล่อยใจจนเหลือแค่ดีเทลแบบเล็กๆน้อยๆแบบเลือกเพลงเลือกแช andelier เลือกอะไรอย่างเงี้ยดูไม่ค่อยเล็กเลยพอแล้วก็แชนเดเลียมันดูทั้งงานหรอเล็กแล้วเล็กแล้วที่ผ่านมามันเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วใช่ค่ะเห็นบอกว่ามีไปปรึกษาปอกมาเก้ ปาราวนี้าทำปรึกษาเลยไหมคะในในในส่วนของการที่เขาเคยผ่านมาก่อนเลยเขาก็แค่บอกว่าแบบเหมือนไม่ต้องเครียดอ,อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะให้กำลังใจกันมากกว่าค่ะว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องแบบอะไรมากเป็นแบบวันเดียวอยากให้อยู่กับโมเมนต์นั้นๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรที่เราทำได้ไหมคะไม่เดยทแล้วก็พยายามค่ะแ,แต่เราคิดว่าแบบ ถ้าถึงตอนนั้นเราก็คงจะปล่อยจอยแล้วค่ะเพราะว่ามันมันควบคุมไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรจะเกิดก็เกิดอย่างพาร์ทแบบใช้ชีวิตค,คู่อยไรเงี้ยเราปรึกษามาที่ไหมคะแบบเออเขาแต่งงานมาก่อนเราเนาะปรึกษาไหมเหรอ,อยังนะคะมันยังไม่มีอะไรแต่ว่าก็จะมีเรื่องทาอาหารเนี่ยแหละค่ะที่เราแบบเรียนทาอาหารคือเราตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าถ้าแบบแต่ง เราอยากจะเรียนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ได้รับโอกาสที่ดีก็คือเมื่อวานก็เพิ่งไปถแถลงข่าว h p o ไปค่ะเป็น<ม>เป็นซีรีส์ซีรีส์แบบทำอาหาร<ม>แต่เป็นเรียลลิตี้โชว์นะคะกับพี่มากอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพวกเชฟแบบท็อปเชฟจากประเทศไทยอ่ะม,มามาสอนเราเอง<ม><ม>อะไรเงี้ยแล้ก็ได้เคล็ดลับจากตรงนั้นมาเยอะมากเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้เราก็เหมือน ก็พร้อมที่จะแบบทำอาหารให้พี่หมากทานแล้วจะเป็นแม่บ้านจะเป็นแม่บ้านมาจะอยู่บ้านโชว์เสน่ห์ไปสวักซะหนึ่งเมนูเล็งมาวว่าเมนูไหนจะเป็นเมนูแรกที่เราจะแบบทำให้เขาเมนูแรกต่อไม่รู้แล้วแต่ลงพี่หมากนะคะบางวันก็อยากทานแบบฝรั่งบางวันก็อยากทานไทยเขียวหวานง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบหลายๆแล้วแต่ลงเขาข้าวมันไกทานยาก ไม่ยากคะ่ะแต่จะถูกใจหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าทุกวันนี้คือสั่งแบบในแอปอะคะ่ะสั่งประมาณแปดล้านล้านนะคะม <laughs> ไม่ถูกใจแต่เอ๊ยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่อะไรงี่บอกเขาเป็นสายกินเนาะสายกินทั้งคู่เลยทำอาหารแล้วมันก็ต้องทำล้างจานด้วยนยะพิมเราไม่ค่ะไม่ค่ะยังไงก็จะไม่ล้างอยู่แล้วยังไงก็จะไม่ล้าง ซื้อเครื่องล้างจานไหมอะไรบ้คิมอยากซื้อค่ะแต่พี่หมาก็เป็นคนพูดเองนะคะคนต่งนะคะว่าเขาจะเป็นคนล้างเองคือคุณคิมซื้อเองเลยแบบคิมซื้อเลยเขาก็บอกว่าไม่ต้องมันไม่สะอาดดึงงูเงียๆอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าแบ่งน้าที่การรวตัวแล้วเราเป็นคนทำเราเป็นคนทหน้าที่อื่นๆตอนนี้เริ่มแบ่งลงตัวยังคะใครกวัดบ้านถูกบ้านก็ก็ใช่ก็เดือนหน้าบ้านจะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็ก็เริ่มแบบเริ่มแบ,บ่งหน้าที่กันชัดเจนแล้วแล้วก็หวังว่าจะไม่มีอะไรแบบเข้ามาคือเราโชคดีมากที่ทําบ้านเราเราไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะมีแบบเล็กๆน้อยมากถ้าเทียบกับแบบเพื่อนๆที่ทําบ้านนะคะเราก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็พร้อมแล้วค่ะ ยังอย่างในบ้านเองทำห้องเตรียมสำรองไว้ให้แบบน้องน้อยหรือยังมีแล้วค่ะแต่ตอนนี้เป็นห้องแบบชิวก่อนยังไม่ได้มีแบบแต่ถ้ามีเขาก็ใช้ห้องนั้นใช้ได้เลยถึงเป็นไหมคะเพราะว่าเราก็เห็นตั้งแต่สร้างบ้านอะนรอยเลยเนาะจะได้เข้าไปใช่คือเราสร้างทุกอย่างมาจากศูนย์ใช่แต่ถ้าอยากให้แนะนำนะคะก็คือ อย่าทาไปพร้อมกันบ้านกับแต่งงาน uh huh. บัดค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะมากแล้วก็สก็คือแบบเราไม่ได้คุยแค่แบบหนึ่งเรื่องต่อวันเราคุยหลายอย่างมากแล้วก็โชคดีมากที่เราแบบที่ช่องคือแบบโอเคเข้าใจแล้วก็แล้วก็วดรับละครไปก่อนอนะไรองเงคะ่ะคือมันหนักฉันแบบต้องต้องต้องหายไปเลย มันหนักเพราะว่าถ้าละครเราไม่ได้ทําอะไรเลยแล้วคนที่ต้องได้รับคําตอบแบบเดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยมันอาจจะล่าช้าไปอีกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเราเราไม่ไหวด้วยด้วยแบบเมนเชลลี่เราไม่น่าจะไหวค่ะก็เลยแบบขอขอช่องเปกไปก่อนแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ตัดสินใจก็เป็นเราใช่เพราะบ้านนั้นคือบบว่าเป็นแบบครอบครใช่ค่ะ ในส่วนของคุณปริณก็คืออ่ออายอย่างเดียวจ่ายอย่างเดียวแล้วก็มีห้องเดียวให้แต่ <c oughs> <ว>งไงรใช่ให้แต่ง living room หนหึ่งห้องค่ะนอ้า <c oughs> นาตามใจเราตามใจเรา เท่าไหร่เหรอไม่รู้อ่ะอยากเอาแบบเพิ่อเหรออยากอยากได้แบบเือเจอสุดแล้วพรุ่งคุณตัวอะไรอย่างไรล้านกว่าเองค่ะอันนี้อันนี้ได้ได้บ้านจริงหรือเปล่าห้าสิบหรือร้อยถึงไหมเออ ประมาณนั้นแหละไม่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 ถึงไม่ถึงไม่ถึงร้องไม่ถึงร้องก้าวจรแผอาเป็นว่าเราไม่ไม่ได้ก็ถือว่าเราก็ทำงานมาเหนื่อยเราก็เราก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อค่ะไม่ได้แบบไม่ได้ทำให้ตัวเองลำบากอะไรอืมโอเคครับ